คืนหนึ่งในหมู่บ้านกลางหุบเขา ท่ามกลางหมอกที่ปกคลุมไปทั่วพลอยหญิงสาวผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องผีเดินกลับบ้านผ่านเส้นทางที่เธอเคยคุ้น แต่คืนนี้มีบางอย่างที่ต่างออกไป ในหมอกนั้นพลอยเห็นเงาของหญิงสาวในชุดไทย เธอยืนอยู่ห่างๆไม่พูดไม่ขยับมีเพียงมือที่ชี้ไปข้างหน้าพลอยขนลุกไม่แน่ใจว่านี่คือภาพหลอนหรือเป็นจริง พลอยเดินต่อไปจนถึงสะพานเก่าที่เต็มไปด้วยรอยแตกร้าว เธอลังเลแต่ก้าวขาไปข้างหน้าเสียงของสะพานที่ดังทำให้เธอชะงักแต่เธอก็เดินต่อไปความรู้สึกแปลกๆเริ่มครอบงำจิตใจ วิญญาณหญิงสาวปรากฏอยู่ข้างหลัง เธอเริ่มเล่าถึงอดีตของเธอชีวิตที่จบลงที่สะพานนี้ ร่างของเธอไม่มีใครเคยพบเจอ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ฉันไม่เคยถึงบ้าน เธอจะพาฉันไปได้ไหมพลอยพยายามหนีวิ่งไปที่สะพาน แต่สะพานพังลงทันทีที่เธอเหยียบ เธอล้มลงไปก่อนที่จะถูกร่างในชุดไทยดึงเข้าหมอกอันมืดมิดราวกับไม่มีทางหนี เช้าถัดมารองเท้าของพลอยถูกพบวางอยู่บนสะพาน แต่ตัวเธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าเธอถูกพาไปไหนหรือเธอจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่